ไม่หกล้อนายโต้งครับ
ลอกสติ๊กเกอร์ออกทำไม
ฮะ
ลอกออกทำไม สติ๊กเกอร์
ล้อ สติ๊กเกอร์อะไร
โซนไทยอ่ะ
มันเออล่างรถแล้วก็นั่น สวัสดีครับอยู่ผมช่องอึ่งออนทัวร์ครับวันนี้ มาเจอรถหกล้อนายโต้งครับผมวันนี้ เจอกันโดย
ไม่ขึ้นสนิมเหรอ
ไม่ได้นัดหมายครับฮะ
ถ้าฝนตกที่ไม่ขึ้นสนิมไง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับ
อ่าใช่
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับวันนี้หกล้อนายโต้ง ใส่ไม้ยูคาลิปตัสมาครับ ผมส่วนผมก็ มาจากกรุงเทพครับ ทั้งหมดกี่ตันครับ ทั้งหมดกี่ตันครับ
สามสิบตัน
สามสิบตันเนี่ยคุณก็คุกนะครับ คุณติดคุกนะ
เคลียร์แล้ว
เชียร์แล้วครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เพราะว่าเชียร์แล้ว นี่แหละ นี่ครับ เก้าตันห้าใช่ไหม
เก้าตันห้า
เก้าตันห้าครับผมนี่ครับ
ห้ามแซงกูนะ ห้ามแซงค่อยนะเจ้าอ่ะ
ผมเดี๋ยววันนี้ผมจะแซง สองร้อยสิบเลยครับนี่ครับของผม
การแซงเลย
ส่วนผมก็ มาจากกรุงเทพครับใส่ของมา ใส่ของงานหลวงมาครับผมใส่ป้ายจราจรมาครับ อันนี้ที่ว่าผ้านี่ ผมปิดไว้นะครับ นี่ครับ นะครับป้ายจราจร ผมกันไอ้ เหล็กมากระแทกไงครับผมต้องเอาผ้ากันไว้ครับ นี่ครับ นี่ก็ส่วนนี้ก็เป็นพวกขาป้ายกระจกนะ ไอ้ป้ายนะครับนี่ครับ นี่ครับป้ายจราจร ของผมประมาณตันกว่านะ น้ำหนัก ตันกว่า ตันเจ็ดตันแปด เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ เมื่อกี้ก็ หกล้อนายโต้งก็ แบ่งข้าวให้กินครับนี่ครับแบ่งข้าวอ๋อ ตกใจหมดนี่ครับ หกล้อนายโต้งแบ่งข้าวให้กิน เอาไปลงไหนครับหกล้อนายโต้ง
ไปแม่สอดครับ
อะไรนะ
แม่สอดครับ
แม่สอดครับ
ครับ
โอ้โห
ขึ้นมาลากพื้นต้องดึงขึ้นลาก
ลากพื้นเลยครับ
ครับ ไม่ลากแล้วนี่บอก
ลากแล้ว
น้ำน้ำน้ำมันขอขวดหนึ่งดิ
น้ำนี่นี่ข้างหลังเนี่ย
ตรงไหน
ล้างได้ล้างได้
ร้อนเหรอ
ร้อนในอยู่อยู่ข้างเครื่องอ่ะ
น้ำเยี่ยวปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ นี่ครับ
ดูฝาถังน้ำมันเนี่ยเห็นไหมฝาถัง เอฟ ซี เอาให้
ดูครับ เมื่อวานนี้ ได้ยินข่าวว่าไปรีวิวรถสิบสองล้อเขาให้ฝาถังน้ำมันมาครับ อืมจ้าบเลย
สองนิ้ว ยัง
ไปไป เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องอึ่งออนทัวร์ครับ